Bitcoin Futures ETF จะดันให้ราคา Bitcoin พุ่งทะลุ 100,000 เหรียญได้จริงหรือครับ ราคา Bitcoin บางช่วงทำจุดสูงสุดใหม่แล้วก่อนที่จะย่อลงมาเล็กน้อยครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านักลงทุนรายย่อยเริ่มที่จะเข้าใจมากขึ้นนักลงทุนสถาบันเริ่มที่จะยอมรับแล้วก็เข้ามาลงทุนใน Bitcoin เพิ่มมากขึ้นก็เลยทำให้ราคา Bitcoin นั้นเริ่มที่จะไปต่อได้นะ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมนะครับจะชวนเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะครับก็คือตัว Bitcoin Futures ETF เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยที่ทำให้ไอ้ตัว Bitcoin ไปต่อได้จริงหรือเปล่า เราในฐานะที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเราควรจะมองเครื่องมือทางการเงินตัวนี้ยังไงดีนะครับอันนี้เป็นเพิ่งเป็นกองแรกเลยใช่ไหมครับที่เปิดตัวไปเราจะมองยังไงนะครับแล้วเราจะเข้าไปมารุมมาตุ้มกับเขาไหมวันนี้ผมเอ็มพจน์จากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ18 ตุลาคม 2514 ที่ผ่านมาเป็นวันแรกที่ Bitcoin Futures ETF ของบริษัท ProShares Trust ที่เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กครับ โดยใช้ชื่อย่อว่า BITO BITO ราคาวันแรกก็พุ่งปรี๊ดตามทิศทางของ Bitcoin ไปเลยนะครับ บวกไปประมาณสัก 5%
มันมีผลอยู่แล้วแน่นอนนะฮะจริงๆมันมีผลมาหลายรอบแล้วทุกครั้งที่มันมีข่าวเรื่อง ETF เรื่องการอนุมัติ ETF เนี่ยมันก็จะ
ครับ
มีกระแสมีความมี anticipation มีการเฝ้ารอมีการลุ้นนะฮะไอ้การลุ้นทั้งหลายเนี่ยจริงๆก็เพียงพอแล้วที่ผลักดันราคา หลายคนก็ลุ้นแบบเดี๋ยว ETF จะอนุมัติแล้วนะคืนนี้นะพรุ่งนี้นะใช่ไหมตอนนี้คนก็จะมีกำลังซื้อผลักเข้ามาทำให้ราคาขึ้น จริงๆ ตรงนี้เราไม่ต้องมองไปไหนไกล คือมันเป็นเอฟเฟกของที่เราเรียกว่า buy the rumor sell the news นะตอนนี้มันเป็นช่วง rumor นะ ETF กำลังเปิด news ที่มาถึงเนี่ยแต่ประเด็นคือมันต้องมาวัดกันที่ news news มันมีผลยังไง คือแปลว่าอะไร แปลว่าเมื่อ ETF launch เต็มที่เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว action ที่ ETF ส่งผลต่อตลาดเนี่ยจะผลักตลาดไปทางไหน ผลักนิดเดียวพอฮะไม่ว่าขึ้นหรือลงเนี่ยมันพุ่งไปทางนั้นแน่นอนคือถ้าลงนิดนึงเนี่ยคนที่เขา anticipate ว่าการเข้ามาของการเปิด ETF จะส่งผลดีต่อตลาด เขาก็จะต้องถอนตัวทันที มันก็จะเกิดการขายอย่างรุนแรง ถ้ามันผลักต่อนะก็จะมีการซื้อเพิ่มทันทีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเอฟเฟกระยะสั้นที่เราพอที่จะ expect ได้
คุณบิลเฮอร์ชี่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Round Hill Investment ให้สัมภาษณ์กับ CNBC นะครับบอกว่าการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยแหละครับสะท้อนให้เห็นการเติบโตของอุตสาหกรรม ETF ในสหรัฐอเมริกา โดยปริมาณการเทรดของไบโตวันแรกมีมากกว่า 17,000 ล้านบาท สูงเป็นอันดับต้นๆในประวัติศาสตร์เลยครับ โหดสุดๆครับ แต่ว่ากลต.สหรัฐอเมริกาก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงบน Twitter โดยบอกว่าภายใต้กองทุน Bitcoin Futures ETF ทางผู้ขายกองทุนเนี่ยจะต้องตรวจสอบนักลงทุนให้แน่ใจก่อนนะครับนักลงทุนเองก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงของตัวเองและก็ดูผลประโยชน์ที่จะได้อย่างรอบคอบให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงทุนนะ ProShares เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นในตลาด ETF ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 8 เลยนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายหลักๆเลยเพราะฉะนั้นน่าสนใจอยู่เหมือนกันสำหรับกลยุทธ์ในรอบนี้นะครับแต่ว่าเอาล่ะพอไปถามนักลงทุนระดับโลกนะบางท่านก็บอกก็มันก็เห็นด้วยนะกับการเปิดตัวนวัตกรรมตรงนี้แต่บางท่านโดยเฉพาะกูรูในบ้านเราไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
ETF มันไม่ใช่ Bitcoin จริง มันเป็น ETF อะนะฮะ มันคนละเรื่องกัน
ไปอ้างอิงใช่ไหม
อย่างสมมุติเราจะเทรดทองคำเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เราจะซื้อทองคำมาเนี่ย มันก็มีปัญหาการเก็บรักษาถูกไหม คุณจะซื้อมาเป็น ก้อนกิโลเหรอ 10 กิโลเหรอแล้วมาใส่ตู้เซฟไว้
อืม
การเก็บรักษามีปัญหาครับ
ครับ
มีปัญหามากเลย แต่ถ้าคุณซื้อ ETF อะ มันเคลื่อนไหวขึ้นลงเนี่ยเหมือนกับทองคำทุกประการนะครับ แต่ไม่ต้องเก็บทองคำเอง นะ มันเป็นวิธีการชนิดหนึ่งนะฮะ ทำให้มันได้รับความนิยมในบาง commodity นะ บางอันซึ่งเราไม่สามารถเข้าถึงเข้าไปซื้อมันเองได้ก็ใช้ ETF เอา
อา
อย่างเช่นเราจะไป
ครับ
ซื้อกิจการอะไรที่ สมมุตินะ สมมุติเล่นๆนะที่จีนแผ่นดินใหญ่
อืม
แต่เราไปดูแล้วว่ากฎหมายเขาเป็นอย่างเนี้ย ถ้าทำผิดเนี่ยมันแน่นอนที่สุดก็ต้องขึ้นศาลของเขา ใช่ไหมเราบอกเฮ้ยไม่เอาเว้ย ถ้าทางโลกเนี่ยเขาจะกำหนดในสัญญาใช่ไหมถ้ามีข้อพิพาทจะใช้ศาลอะไร
อืม
เช่นใช้ศาลนิวยอร์กหรือใช้ศาลลอนดอนอะไรพวกนี้แต่อันนี้ต้องไปศาลจีนอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่สามารถรับความเสี่ยงอันนั้นได้ เราก็ซื้อขายสินค้าของจีนอันนั้นโดยตรงไม่ได้ เราก็ซื้อ ETF มีอะไรก็ liquidate ก็ขาย ETF ได้ไม่ต้องไปยุ่งกับ เรื่องจุกจิกเห็นไหมเพราะมันมีค่าทำนองนั้นนะฮะหรือการซื้อขายทองคำเนี่ยเห็นชัดเลยไม่ต้องเก็บรักษา แต่ Bitcoin เนี่ยมันไม่มีปัญหาในการเก็บรักษาแล้วคุณจะไปพึ่ง ETF ทำไม
อืม
มันไม่มีปัญหาเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักที่จะต้องแบกอ่ะมันเป็นแค่รหัสเท่านั้นเองอ่ะแล้วมันปลอดภัย
อืม
100% น่ะแล้วคุณจะไปพึ่งมันทำไม ETF มันไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีกรณีเลยนะฮะที่จะต้อง ไปพึ่ง ETF ก็คุณอยากซื้อ Bitcoin ก็ซื้อไปเลยสิก็จบเรื่อง
อืม
บางคนบอกว่าโอ๊ย
อืม
Bitcoin มันแพงเกินไปมัน2 ล้านแล้ว ก็คุณซื้อทีละ200ก็ได้นี่ใช่ไหม คุณซื้อทีละ1ซาโตชิก็ได้นี่ <laughs> มันแยกออกไปเป็นทศนิยมตั้ง8หลักคุณจะพูดกัน
อา ใช่เป็นหน่วยอืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีสาเหตุอะไรเลยที่คุณจะไปซื้อ ETF อย่างสมมติตัวคุณเองเนี่ยอยากจะซื้อ Bitcoin
ครับ
ไปซื้อ ETF ทำไมอ่ะซื้อแล้วคุณมันก็ได้เท่ากับได้ก็เท่ากับซื้อ Bitcoin จริงไหม แต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์ใน ETF ที่คุณซื้อเลยเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งคุณต้องเชื่อถือบริษัทที่ออก
อืม
ETF เขา ถ้าเขาล่มล่ะเงินคุณหายหมด หรือถ้าเขาโกงล่ะ ก็ทำไมไม่
ไปหมด
ถือบิตคอยน์ไปเลยตั้งแต่แรก
อืม
คุณถือ key เอาไว้เลย เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง ทำอะไรกับมันก็ได้ เห็นไหมไม่ต้องมีค่าเก็บรักษา ไม่ต้องเกรงกลัวความปลอดภัยไม่มีใครรู้
ค่าธรรมเนียม
key ของคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นลุงคิดว่า ETF เนี่ยก็เป็น Marketing อันนึงนะไว้หาเงิน ของนายทุนพวกนี้นะฮะ แต่ว่ามองไม่เห็นว่ามันจะมีบทบาทอะไร กับตลาดบิตคอยน์
ในระยะยาวเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมชอบพูดเรื่อยๆว่าไอ้การลงทุน Bitcoin ผ่าน ETF เนี่ยมันได้เขาเรียกว่า the worst of both world คือได้จุดที่แย่ที่สุดของทั้งสองโลกนะฮะคือนักลงทุนสามารถที่จะรับความเสี่ยงของความผันผวนราคาของ
อืม
Bitcoin เทียบกับดอลลาร์ได้ แต่ในขณะเดียวกันจะไม่ได้ประโยชน์ของการที่เขาสามารถมีเงินที่เป็นของเขาเองอย่างแท้จริงส่งไปที่ไหนที่ไหนในโลกก็ได้โดยไม่มีพรมแดน เพราะว่าในที่สุดมันก็ยังติดอยู่กับเป็นเงินเป็นสัญญา ETF ที่เอาไปซื้อขายที่ไหนนอกเหนือจากในตลาดนั้นไม่ได้ แต่ว่าดันมีความผันผวนเหมือนกับสิ่งที่หลายคนอยากจะเลี่ยง นะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำขึ้นมาทำไม แต่ว่าในแง่หนึ่งเราก็เข้าใจว่า ETF เนี่ยสร้างขึ้นมาเพราะว่ามันยังมีเราเรียกว่าผมชอบใช้คำว่าสถาบันการเงิน legacy นะฮะคือสถาบันการเงินในโลกเก่าที่ยังติดอยู่กับกรอบของตัวบทกฎหมายใน jurisdiction ต่างๆ ที่เขาอยากมีนักลงทุนมีผู้ถือหุ้นที่อยากจะลงทุนใน Bitcoin ใน cryptocurrency แหละแต่เขาทำไม่ได้
อืม
โดยกฎหมายที่เป็นข้อกำหนดเอาไว้ อันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้สถาบันการเงินและกองทุนเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะผันเงินลูกค้าที่ต้องการที่จะลงทุนใน cryptocurrency หรือ Bitcoin เนี่ยเข้ามาที่ ETF ของ Bitcoin ได้ นะครับ หรือ short ก็ได้
อาอา
ใช่ไหมหรือว่าถ้าต้องการจะแบบว่า
ครับ
bet against Bitcoin ก็สามารถที่จะเปิด short ก็ได้ ผมยังไม่แน่ใจในเรื่องของโครงสร้างการเปิด short ใน ETF ในการทำ naked short เนี่ยมันทำได้มากน้อยขนาดไหน เท่าที่รู้คือ ETF ที่เปิดเนี่ยเป็น ETF ที่ settle เป็นดอลลาร์เราไม่ได้อ้างอิงราคาตาม Bitcoin Spot นะแต่อ้างอิงราคาตามลักษณะของ future Bitcoin future ใน Bitcoin Future CME นะฮะก็ถือว่าเป็น derivative ของ derivative ก็เลยมองว่าจริงๆ แล้วส่งผลต่อราคา Bitcoin ขนาดไหน ผมมองว่าในระยะสั้นทำให้แกว่งได้ แต่ในระยะยาวไม่น่าจะส่งผลมาก เราอย่าลืมว่า Bitcoin มีตลาด derivative อยู่แล้วที่ใหญ่มากๆอยู่แล้วด้วย นะฮะไม่ว่าจะเป็น futures ไม่ว่าจะเป็น options ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเนี่ยมันมีอยู่แล้วเกิดขึ้นอยู่แล้วในโลกของ cryptocurrency เอง การที่มันจะเกิดขึ้นในโลก legacy เสริมเข้ามาเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่ นะแต่เราก็ต้องรอดูกันแหละว่าไอ้การที่มันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาตรงนี้เนี่ยในที่สุดมันจะสามารถที่จะ ส่งผลต่อราคาจริงๆของ Bitcoin ได้มากน้อยขนาดไหน
งั้นเดี๋ยวต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไอตัว Bitcoin Futures ETF ตกลงมันคืออะไรกันแน่ จริงๆ ชื่อมันใกล้เคียงกับ Bitcoin ETF เนี่ยไหมฮะ ต่างกันแค่ตัว Futures นะครับ แต่ นัยยะสำคัญแล้วก็ไส้ในเนี่ยคนละเรื่องเลยครับ ETF คือกองทุนที่ผู้จัดการกองทุนจะเอาเงินของนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราไปลงทุนใน Bitcoin เพื่อให้ล้อไปกับดัชนี มีสภาพคล่องที่สูง ค่าธรรมเนียมก็ต่ำซื้อขายเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นก็แปลว่า Bitcoin ETF เนี่ยพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือการที่สมมติเราเข้าไปลงทุนกับเขานะครับบรรดาผู้จัดการกองทุนเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อในตลาดคริปโตซื้อ Bitcoin จริงๆเลยนะแล้วเขาก็บริหารจัดการหลังบ้านให้ ก็เป็นข้อดีแหละนะครับในมุมที่เราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่อง wallet อะไรต่างๆเราจะลืม seed ไหมนะครับนะหรือ hard wallet เราจะใช้ตัวไหนอะไรไง มันไม่ต้องไปปวดหัวตรงนั้นแล้วนะครับแต่แน่นอนมันก็ต้องมีค่าธรรมเนียมต่างๆที่เราต้องจ่ายให้กับผู้จัดการกองทุนด้วยครับซึ่งตอนนี้มีหลายเจ้านะครับที่กำลังขออนุญาตอยู่ แต่ว่ากลตยังไม่อนุมัตินะครับเช่น ARK แล้วก็ Invesco เป็นต้น ส่วน Bitcoin Futures ETF จะต่างกันครับ เป็นส่วนผสมระหว่าง Bitcoin Futures กับ ETF คือ Bitcoin Futures คืออนุพันธ์ ซึ่งจริงแล้วก็มีการเทรดมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วล่ะครับ โดยตลาด CME ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการเปิดให้มีการซื้อขายแทบจะอ้างอิงแทบจะทุกสินทรัพย์เลยแหละครับ ไล่มาตั้งแต่หุ้นทองคำน้ำมันสินค้าเกษตร หรือแม้กระทั่งสินค้าแปลกๆเขาก็เทรดกัน เช่น สินค้าอ้างอิงสภาพภูมิอากาศเป็นต้น หลักการของตัว Bitcoin Futures เขาจะไปอ้างอิงสินทรัพย์นะครับก็คือตัว Bitcoin ตัวที่เป็น spot เนี่ยนะครับเขาจะไปอ้างอิงนะฮะถ้าสมมุติว่ามองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะขึ้นนะเขาก็จะมีการเปิด long position เพื่อกินกำไรตอนที่มันเป็นขาขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติมองว่าเดี๋ยว Bitcoin Spot มันทิศทางมันจะปรับตัวลดลงไปนะครับก็อาจจะมีการ short position ลงมาก็เป็นได้อยู่เหมือนกันเพราะเป็นตลาด futures นะครับโดยมีการกำหนดระยะเวลานะครับแต่ละสัญญามันก็จะหมดอายุไปนะครับซีรีส์ใกล้ๆนะก็จะมีสภาพคล่องที่มีการซื้อขายเยอะหน่อยซีรีส์ไกลๆนะการซื้อขายก็อาจจะเบาบางลงบ้างครับแต่สิ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับคือ Bitcoin Futures ETF ก็คือกองทุนที่อ้างอิงกับราคา Bitcoin Futures อีกที โดยกองทุน ProShares ETF เนี่ยจะเข้าไปถือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า Bitcoin ในตลาด CME ก็เท่ากับเป็น derivative ของ derivative อีกทีนึงนะครับมันซ้อนๆกันอยู่นะฮะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางช่วงราคา ETF และราคา Bitcoin ในตลาด Spot เนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะแต่ก็อาจจะเป็นโอกาสให้บรรดานักเก็งกำไรเนี่ยเข้าไปทำ arbitrage นะครับซึ่งคือการหากำไรจากส่วนต่างระหว่างตลาด 1 กับอีก 1 ตลาดนะครับและยังมีประเด็นเรื่องต้นทุนการ roll over หรือว่าการต่ออายุสัญญาถัดไป เพราะว่าตลาดฟิวเจอร์เนี่ยสัญญานะครับมันจะมีวันหมดอายุด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะตอนช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสัญญาเก่ากำลังจะหมดอายุ และสัญญาใหม่เนี่ยกำลังจะมา ตรงนี้มันจะทำให้เป็นช่วงเวลาที่ราคาผันผวน แล้วก็มีความแตกต่างจาก Bitcoin Spot ได้ แล้วก็จะกระทบชิ่งมาที่ราคา ETF ซึ่งมันอาจจะดูเพี้ยนๆกันไปบ้างนะครับ แต่ย้ำว่าสิ่งที่สำคัญคือไอ้เจ้าตัว Futures เนี่ยไม่ได้เป็นการซื้อ Bitcoin จริงๆ เป็นการเก็งกำไรบนกระดาษ คือถ้าจะให้จำง่ายๆนะครับก็อาจจะให้จำว่า future มันแปลว่าอนาคตเหมือนกับเรากำลังซื้ออนาคตว่างั้นเถอะนะครับเราก็ซื้อบนการเก็งกำไรในกระดาษนะครับว่าอนาคตมันจะไปต่อไหมหรือมันจะร่วงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของของ Bitcoin จริงๆนะครับนั้นแปลว่าต่อให้ในอนาคตเนี่ย flow หรือว่าเม็ดเงินของนักลงทุนเนี่ยไหลเข้าไปในกองทุนที่เป็นตัว future แบบเยอะๆเลยนะครับมันก็ไม่ได้แปลว่าความต้องการใน Bitcoin ที่แท้จริงเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเพราะมันเป็นคนละส่วนคนละตลาดกันนะครับมันแยกกันเลยนะฮะ ซึ่งจะแตกต่างถ้าเป็น Bitcoin ETF ที่ไม่ใช่ Futures นะชื่อมันใกล้กันมากนะครับเพราะว่าไอ้ตัว Bitcoin ETF เนี่ยเป็นการลงทุนใน Bitcoin จริงๆนั่นก็แปลว่าเมื่อมีคำสั่งซื้อขึ้นมาเนี่ยผู้จัดการกองทุนนะของ Bitcoin ETF เนี่ยเขาจะไปซื้อ Bitcoin จริงๆจากตลาดคริปโตอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าทางด้านของคุณทอมลีผู้ก่อตั้ง Fundstrat Global Advisor ซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังมาแรงมากๆนะก็มองว่า Bitcoin มีโอกาสไป 100,000 เหรียญภายในปีนี้จากพลังของตัว Futures ETF ตรงนี้แหละครับซึ่งถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งจะรับรู้ในราคาไปแล้วนะนักลงทุนเองก็ค่อนข้างจะรับรู้ข่าวดีไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าเขามองว่ายังมีโอกาสไปต่อได้อีกและยิ่งถ้ากลต.อนุมัติ ETF ไอตัว Bitcoin ETF เนี่ยมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่ไปถึง 168,000 เหรียญเลยทีเดียวโอ้แม่เจ้าเยอะขนาดนั้นเชียวหรือถือว่าเป็นเป้าหมายที่โหดมากๆแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าวิเคราะห์ยังไงกรอบระยะเวลาเป็นแบบไหนยังไงไม่ได้พูดถึงนะครับเอาเป็นว่าเขามองเรื่องของ Network Effect นะครับเช่นสมมติผมซื้อ Bitcoin เดี๋ยวสมาชิกในครอบครัวก็ซื้อเพื่อนก็ซื้อคนนั้นคนนี้เขาก็ซื้อกันนะพอต่างคนต่างซื้อเดี๋ยวราคามันก็ไปต่อเองอ่ะอันนี้เท่าที่จับความเขาได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติคนไหนเนี่ยรู้นะครับว่าเนี่ยคุณลีเนี่ยนะครับเขาใช้วิธีไหนอะไรยังไงลองแชร์มาหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปช่วยแกะให้ครับแต่ข้อสังเกตส่วนหนึ่งเลยนะครับทำไม Bitcoin Futures ETF ได้รับการอนุมัติง่ายกว่าเยอะเลยส่วนตัว Bitcoin ETF เนี่ยยังไม่ได้รับการอนุมัติเสียทีส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นเพราะตัว Futures มันไม่ได้มีการลงทุนใน Bitcoin จริงๆนั่นแหละครับแล้วก็ยังทำให้คนเดิมๆที่อยู่ใน traditional finance สถาบันการเงินในรูปแบบเดิมๆในโลกใบเดิมเนี่ยในโลกปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยแต่ตอนนี้มันถือว่าเป็นโลกใบเดิมแล้วนะครับตอนนี้เขายังอยู่กันได้หมดก็เลยสามารถผ่านกฎหมายได้เร็วมากๆเลยทีเดียวครับแต่เราเป็นนักลงทุนนะเราต้องมองโลกให้รอบด้านนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการออกผลิตภัณฑ์ตรงนี้โอเคในด้านหนึ่งนะก็จะทำให้คนนั้นเริ่มที่จะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับทางฝั่ง Bitcoin มากขึ้นแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของ Bitcoin นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามองในแง่รายนะจริงๆเขาออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อดักเงินของเรานะครับให้เราอยู่ในโลกใบเดิมเก็งกำไรแบบเดิมสนุกสนานแบบเดิมขาดทุนแบบเดิมไม่ให้เข้าสู่ในโลกใบใหม่เพราะถ้าสมมติว่าคนเนี่ยเข้าสู่โลกใบใหม่มากขึ้นอำนาจในการต่อรองอำนาจบทบาทอะไรของเขามันก็คงจะถูกลดทอนลงไปเอ๊ะเรามองในมุมนี้ได้หรือเปล่านะ
ก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ที่ตัวกลางนะครับ แล้วตัวกลางนั้นเขาไม่จำเป็นต้องมาซื้อบิตคอยจริง ๆ ด้วย เขาสามารถออกสัญญาเพิ่มขึ้น แล้วก็สัญญานี้ก็เป็น contract ที่ลิงก์กับราคาของ future อีกทีหนึ่งก็ได้ แต่จริง ๆ ตัวราคา future เองมันก็มีวิธีการ mark ราคากับตลาด spot อยู่ ซึ่งใช้วิธีการ mark ราคากับราคาเฉลี่ยของตลาด spot คือตอนนี้ตลาด spot มันนำราคา มันเป็นตัวนำการเคลื่อนไหวของราคาอยู่นะครับก็ต้องรอดูว่าการโจมตีนี้จะทำให้ dynamic นี้มีการเปลี่ยนแปลงไปไหมมีการลดอำนาจลงไปหรือเปล่า ประเด็นที่คนเป็นห่วงกันตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่อง ETF เนี่ยแหละว่ามันจะสามารถสร้างลักษณะของคล้ายๆว่าเป็น supply ปลอมเหมือนที่เกิดขึ้นกับทองคำได้ไหม
อืม
นะฮะ
อืม
คือการที่เราสามารถขาย Bitcoin เกิน 21 ล้าน Bitcoin ได้มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าการขายตรงนั้นมันไม่ได้
อืม
settle ด้วย Bitcoin มัน settle ด้วยดอลลาร์เพราะฉะนั้นคือเราสามารถเล่นละครตบตาคนปาหี่ขายกันอยู่ในตลาดเนี่ยได้ แต่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะเป็นการ manipulate ตลาดราคานะฮะ
อืม
คราวนี้ถ้าเขา manipulate กันอยู่ในตลาดอันหนึ่งแต่สินค้าเนี่ยมาดันมีตลาดที่เชื่อมต่อกันทั้งโลก 24 ชั่วโมงไม่เคยหลับ แล้วมี liquidity ที่สูงเนี่ยการ manipulate อยู่ในตลาดที่อยู่ภายในกำแพงหนึ่งตลาดที่มีวันปิดวันเปิดด้วยเนี่ยมันจะไปมีผล ชี้นำตลาดใหญ่ทั้งโลกนั้นหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างจากทองคำอย่างที่บอกไงคือทองคำเนี่ยมันอยู่ในคลังเกือบทั้งหมด แล้วตัวตลาดเล็ก ๆ มันไม่เชื่อมต่อ มันไม่ไลฟ์มันไม่ออนไลน์ตลอดเวลานะครับ มันกระจัดกระจายแล้วมันไม่มีสภาพคล่อง แต่บิตคอยมันตรงกันข้าม ไม่รู้สิ คือผมมองว่าถ้ามันมีทรายว่าทำได้ ผมมองว่าในที่สุดเนี่ยมันไม่มีผลมากหรอก แต่ว่าถ้ามีทรายนิดหนึ่งอ่ะมันคงจะมีคนตื่นตูมเทขายก่อน ผมมองว่า ETF คือวิธีการโจมตี Bitcoin ที่ อาจจะเป็นวิธีการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่เคยมีมานะครับของรัฐบาลอเมริกา
อ๋อ
คือรัฐบาลอเมริกาไม่เปิดสงครามการเงินกับระบบการเงินอื่นๆเนี่ยในลักษณะตรงไปตรงมา อันนี้เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้มาตลอดนะฮะเขาจะมาในลักษณะของการพยายามทำให้อ่อนแออ่อนแรงเข้าควบคุมแล้วเปลี่ยนเกมจากภายใน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็เลยผมเลยไปจับตาเรื่องเอฟเฟกของ ETF มากกว่าว่า
อืม
ถ้ามันไม่สำเร็จมันก็จะเป็นประจักษ์เขาเรียกเป็นประจักษ์พยานใช่ไหมว่านี่ก็โจมตีเหมือนจีนแบนการขุดเห็นไหมไม่เกิดอะไรขึ้น
อื ม ครับ โอเค
จีนแบนการถือไม่เกิดอะไรขึ้น รัฐบาลอเมริกาพยายามแทรกแซงตลาดอ่ะไม่เกิดอะไรขึ้นมันจะแข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนิดนึงก็เป็นไปได้ว่าจะเกิด correction ระยะสั้น นะฮะนิดนึงเพียงแต่ว่าอย่างที่ว่าคือเราก็พอจะรู้ว่าระบบมันมี resilience พอที่จะฟื้นคืนกลับมาได้
เอาง่ายๆนะครับตัว futures นะมันเปรียบเสมือนการเก็งกำไรบนกระดาษนะครับว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะลงอะไรต่างๆนะครับโดยที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ Bitcoin ที่แท้จริงนั่นก็หมายความว่าโอเคเอาละเราอาจจะ get feeling นะครับอาจจะเริ่มมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่ามันมีความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงใจมันก็จะวูบวูบวับว่าไปตามจังหวะของการขึ้นลงของ Bitcoin อันนี้เราอาจจะสัมผัสได้นะครับแต่ก็อย่างที่เขาพูดกันแหละครับเป็นคำพูดนะครับในวงการของ Bitcoin เนี่ย not your keys not your coins นะครับถ้าเราไม่มีรหัสเนี่ยเหรียญที่เราคิดว่าเราถืออยู่มันก็ไม่ใช่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับว่าถนัดแบบไหนอย่างไรแต่จุดที่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ในระดับหนึ่งเลยคือถ้าสมมุติว่าทางฝั่งของกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาสามารถผลักดันแล้วก็อนุญาตนะครับให้ กองทุนประเภท ETF Bitcoin ETF เนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนตัวนะผมคิดว่าอันนี้อาจจะมีผลและอาจจะทำให้ราคา Bitcoin ไปต่อได้นะครับข้อสังเกตคือตอนนี้ทองคำมีมูลค่าตลาด 11 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ส่วน Bitcoin มีมูลค่าตลาด 1.1 ล้านล้านเหรียญและถ้าว่าย้อนกลับไปในอดีตในช่วงที่ทองคำเปิดตัว ETF ในปี 2004 ปรากฏว่าตอนนั้นมูลค่าตลาด Market Cap เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านล้านเหรียญซึ่งปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 5 เท่าตัวแล้วนะครับสภาพคล่องก็เยอะขึ้นแล้วก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลยครับมีหลายแง่มุมที่เราชวนคุยกันได้นะครับ ต้องย้ำก่อนไอตัว Bitcoin Futures ETF ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยนะครับอันเนี้ยไม่ได้เป็นเจ้าของ Bitcoin นะเป็นแค่การเก็งกำไรบนกระดาษเท่านั้นอันนี้ต้องย้ำหลายๆรอบนะครับจะได้เข้าใจว่ามันแยกกันไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะรอให้มันถึงจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็คือคนเนี่ยเข้าใจนะครับ Bitcoin แล้วก็เข้าไปถือตัว Bitcoin จริงๆนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือโอเคอาจจะผ่าน ETF ก็อาจจะยังพอได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้จัดการกองทุนก็ต้องไปซื้อในตลาดจริงๆนะครับแต่นั่นคือ Bitcoin ETF ไม่เหมือนกับ Bitcoin Futures ETF เนี่ยมันพูดแล้วมันจะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดตัดที่ไม่เหมือนกันคือ future แล้วกันเอางี้แล้วกันนะฮะก็จำเอาไว้ว่านะฮะภาพถ้าบอกว่าเป็น future มันคือการเก็งกำไรนะครับอาจจะมองอย่างนั้นนะครับจะได้จำกันง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Bitcoin ETF ตัวนี้คือการเข้าไปซื้อจริงๆเพียงแต่ว่าโอเคเราก็ยังต้องไปพึ่งผู้จัดการกองทุนและก็ยังมีความเสี่ยงแหละถ้าสมมติว่ากองนี้ความเสียหายอะไรเกิดขึ้นมานะครับล้มหายตายจากกันไปก็อาจจะได้ผลกระทบนะฮะแล้วเราเองที่ถืออยู่ ตังค์มันจะเหลือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะหรือคนไหนที่บอกว่ามีความรู้มากเพียงพอละก็ไปซื้อแล้วก็ถือเองนะครับเก็บใน hard wallet อะไรต่างๆมันก็สบายใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่าน1คือเข้าใจแค่ไหน2รับความเสี่ยงได้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับในนี้เป็นตัวเลขมุมมองนะครับแล้วก็สถิติย้อนหลังมันก็ไม่ได้แปลว่าทางฝั่งของทองคำนะครับพอมีการเปิดตัวไปแล้วราคานะครับรวมไปถึง Market Cap พุ่งขนาดนี้แล้วภาพมันจะเกิดซ้ำกับทางฝั่งของ Bitcoin หรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ต้องรออนาคตแต่ที่แน่นี่คือโลกใบใหม่ที่เราต้องเร่งศึกษาอย่างเต็มที่ไม่มีคำว่าสายเกินไปวันนี้อาจจะดูว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่วันหน้ามันอาจจะไปต่อก็ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาบอกตัวเองไงว่ารู้งี้ศึกษาตั้งนานแล้วนะครับแต่ละท่านมีมุมมองยังไงก็ลองพิมพ์เข้ามาได้ในทุกช่องทางไม่มีถูกไม่ผิดแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับ คุยกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งนะครับวันนี้สวัสดีครับ